พระวิสุทธิญาณเถรหรือหลวงปู่สมชายฐิตวิริโย เป็นวิปัสสนาจารย์สายพระป่าในประเทศไทยในสายของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต อดีตประธานสงฆ์วัดเขาสุกิม พระอาจารย์ทวัชปัญญาทโร เจ้าอาวาสวัดสาขาเขาสุกิมอีกแห่งหนึ่งเขตจังหวัดระยองซึ่งเป็นศิษย์บรรพชิตอีกรูปหนึ่งที่ติดตามหลวงปู่สมชายมาตั้งแต่ยุคแรกๆท่านได้เขียนประสบการณ์ต่างๆที่ท่านได้รับรู้และบางเรื่องท่านก็ประสบด้วยตัวของท่านเองท่านจึงเรียบเรียงประสบการณ์ทั้งหมดของท่าน ท่านได้เล่าว่า ท่านได้ยินได้ฟังมาจากท่านพระอาจารย์มาหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับท่าน เรื่องลูกศิษย์ไปทำพลอยที่ประเทศลาว ในช่วงปีพ.ศ. 2518 ถึงพ.ศ. 2519 ลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์นิยมทำพลอยกันมาก จนเกิดมีข่าวอัปมงคลเกี่ยวกับท่านว่าท่านพระอาจารย์สมชายฐิตวิริโยมีเหมืองพลอยกันเลยทีเดียว ซึ่งการทำพลอยของลูกศิษย์ส่วนใหญ่ ก็ทำอยู่ที่ตำบลบ่อเวรจังหวัดจันทบุรีนี่เอง แต่คุณสมเกียรติกับคุณนายที่อยู่ตลาดอำเภอท่าใหม่ กลับไปทำพลอยที่แขวงห้วยทรายประเทศลาว ซึ่งสมัยนั้นยังเป็นประเทศประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอยู่แต่ว่าใกล้แพ้คอมมิวนิสต์แล้ว สมัยนั้นยังขุดพลอยด้วยมือเป็นส่วนใหญ่ แล้วล้างแร่พลอยในคลองบ้าง ใส่กระบะแล้วใช้เครื่องสูบน้ำเบนซินขนาดเล็กๆฉีดล้างบ้าง คณะขุดพลอยของคุณสมเกียรติก็ใช้ใส่กระบะล้างเหมือนกัน คุณสมเกียรติไปทำตอนแรกก็พอได้พลอยได้ค่าใช้จ่ายพอคุ้มทุน แต่ต่อมาตรงที่ทำหมดแร่ และช่วงนั้นขาดทุนไปหลายหมื่น จึงกลับมากราบเรียนท่านพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าให้กลับไปทำต่อ คุณสมเกียรติและคุณนายก็บอกว่าแร่หมดแล้วทำจนถึงคลองแล้ว ท่านก็ถามว่าชั้นใต้ดินแร่เป็นอย่างไร คุณนายก็บอกว่าเป็นดินเหนียว ท่านก็หลับตานิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วท่านก็บอกว่าใต้ดินเหนียวนั้นยังมีแร่พลอย และพลอยก็สวยกว่าชั้นบนเสียอีก แต่จะมีมากตอนใกล้ๆคลองให้เปิดดินเหนียวออกซึ่งก็ไม่ลึกมากประมาณเมตรเดียว แล้วคณะของคุณสมเกียรติก็กราบลาท่าน เมื่อเตรียมความพร้อมดีแล้ว ก็กลับไปที่บ่อพลอยที่แขวงห้วยทราย หลังจากนั้นอีกประมาณครึ่งเดือน คุณสมเกียรติและคุณนายก็เดินทางกลับมาที่จันทบุรี ได้นำพลอยจำนวนหนึ่งมาให้ท่านพระอาจารย์สมชายดู จำนวนนั้นมีพลอยเม็ดหนึ่ง ใหญ่โตขนาดหลังเล็บมือเป็นพลอยไพลินสวยงามมาก ก็คงจะขายได้เงินมาก จากนั้นท่านพระอาจารย์สมชายก็สั่งว่าให้รีบกลับไปทำจนหมดแร่ตรงนั้น เมื่อหมดแร่แล้ว ให้รีบขนเครื่องมือข้ามมาฝั่งไทยทันที เดี๋ยวจะไม่ทัน มันมาใกล้เต็มทีแล้ว คุณสมเกียรติก็รับคำและรีบกลับไปแขวงห้วยทรายโดยเร็ว เมื่อคุณสมเกียรติข้ามมาฝั่งไทยแล้วเพียงวันเดียวพรรคคอมมิวนิสต์ก็ยึดเมืองห้วยทรายไว้ได้ นี่แหละพระอริยสงฆ์ผู้มีญาณวิเศษที่แท้จริง แม้แต่พลอยที่อยู่ใต้ดินและอยู่คนละประเทศท่านก็ยังรู้ได้ เรื่องถ้าข้าพเจ้าได้เป็นพระเอกหนังจะช่วยงานพระศาสนาให้ดีที่สุด ในช่วงปีพ.ศ. 2520 เศษๆยังเป็นเวลาที่คุณสอ เป็นพระเอกหนังไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก แม้แต่เด็กเล็กๆเด็กน้อยก็รู้จักคุณสอทั้งนั้น วันหนึ่งคณะลูกศิษย์ของท่านหลวงปู่สมชายได้พาคุณสอเข้ามากราบเพื่อเข้ามาเป็นศิษย์ของท่านพระอาจารย์ หลังจากที่คุณสอกราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ถามท่านพระอาจารย์ว่า ท่านพระอาจารย์รู้จักผมไหมครับ ท่านหลวงปู่สมชายถึงกับอุทานว่าหือพร้อมกับหัวเราะน้อยๆแล้วท่านก็กล่าวขึ้นว่า อย่าว่าแต่เดี๋ยวนี้เลยที่มีชื่อเสียงของคุณ เวลานี้แม้แต่เด็กๆที่พอรู้จักความที่มันวิ่งเล่นตามถนนก็รู้จักคุณทั้งนั้น ว่าแต่ว่าเมื่อก่อนตอนที่คุณอายุ9 ขวบ วันหนึ่งคุณนั่งอยู่บนหลังควายเลี้ยงควายอยู่กลางทุ่งนาที่บ้านของคุณ คุณทำท่าแหงนหน้ามองท้องฟ้าและกางแขนออกทั้งสองข้างแล้วก็พูดว่า ถ้าข้าพเจ้าได้เป็นพระเอกหนังข้าพเจ้าจะช่วยงานพระศาสนาให้ดีที่สุด คุณเคยทำอย่างนี้และพูดอย่างนี้จริงหรือเปล่า ฮะ ทำไมท่านพระอาจารย์ถึงรู้ล่ะ แม้แต่เพื่อนสนิทกับเพื่อนรักกันผมยังไม่กล้าเล่าให้ฟังเลยเพราะผมอายเขา อ้าวถ้าหากไม่รู้จะสมควรเป็นอาจารย์ของคุณหรือเปล่าล่ะ จะเห็นได้ว่าท่านพระอาจารย์สมชายฐิตวิริโย ท่านละเอียดอ่อนและแม่นยำเพียงไร จากนั้นมาคุณสอก็ติดตามท่านพระอาจารย์ไปแจกของในที่ต่างๆ ร่วมบุญสร้างบารมีกับพระอาจารย์ และศิษยานุศิษย์อยู่หลายปี จนกระทั่งคุณสอเลิกเป็นพระเอกหนัง คุณสอก็ยังช่วยงานพระศาสนาอยู่ และได้สร้างสมเด็จโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันคุณสอได้ถึงแก่กรรมแล้ว เมื่อวันที่ 10 มีนาคม ปีพ.ศ. 2565 ที่ผ่านมานี้เอง